ได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
บางทีกินได้
แต่ EP ที่แล้วคือแบบว่าเค้กไหม้นะ ไม่แบบว่าแข็งโป๊กเลยอะ
<laughs>
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการลองทำกันค่ะสำหรับ EP นะคะ EP นี้นะคะ แขกรับเชิญคือพี่ภูผาค่ะ
หาดา สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะทำเมนูอะไรดีคะ
วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดวิงแซ่บกันครับ
ค่ะ วัตถุดิบมีอะไรบ้างคะ
วันนี้เราก็มีปีกไก่กาวมีน้ำมันหอยแป้งทอดกรอบแล้วก็ผงวิงแซ่บครับ
ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ
ขั้นตอนแรกคือเราก็จะเตรียมไก่เอาไว้แล้วอีกอย่างหนึ่งคือเราล้างมาเรียบร้อยแล้วไม่ต้องแบบเสียเวลาล้างเยอะน้ำมัน
อ่า ค่ะ
เดี๋ยวมันเปื่อย
เริ่มจากอะไรดีคะ
เริ่มจากก็คือเราก็จะหมักกับน้ำมันหอยก่อน ลงไปเลย พี่ขอช้อนหน่อยได้ไหมอ่ะช้อนอยู่นี่ <laughs> ขอโทษ
อันนี้ส้ม อ่าช้อนก็ใหญ่หน่อย
ขอบคุณครับ หมัก แล้วก็ผงหมูแซ่บลงไปเลยเผ็ดไหม กินเผ็ดได้ไหม
ได้
ได้เทแล้วนะ
เทเลยหมดเลย
จบ เราก็หมัก ก็หมักไปเลย ถ้าไม่กินจะใช้มือยำแล้วนะ
ก็ใช้ได้นะ
ไม่เอาดีกว่า <laughs> ไม่เอาดีกว่า
เข้าเนื้อกี่โมง แล้วต้องพักทิ้งไว้อีก
ประมาณถ้าแบบรีบๆก็10 นาที15 นาทีหรือถ้าแบบรีบมากหิวแบบอยากกินแล้วก็แค่นี้แหละคนๆไป5 นาทีคนไป5 นาทีอ่ะ5 นาทีอ่ะ คนไป 5 นาทีเลยแล้วก็ทอดจบ
อืม
ใช่แบบนี้
อืม
โอเค
มาค่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนโซนทำอาหารกันดีกว่าค่ะ เอา ได้ที่
ผ้าทิชชู่ เอา
เออทิชชู่หมด
เอาละ ซิทคอมมาก
อืม อ่า มา
ลงมาตรงนี้ก่อนนะหาอย่างไม่เจอ ก็คือ
คน คน5 นาทีจริงดิ
ไม่คนไอ้ทุกคน
ไม่ก็พักทิ้งไว้ก่อน
ไม่ ทานทั่วนี่ก่อน
อ่ะ
แล้วก็เดี๋ยว
ใส่แป้งเลยเหรอ
ใช่ใส่แป้งเลย เพราะว่าเราจะได้แบบหมักเสร็จปุ๊บก็คือทอดได้เลย
หิวแหละ
ใช่
นะ
แป้งไม่ต้องใส่เยอะมากใส่แค่นี้ แค่นี้พอ
มาเอาไป
เนี่ยขยำเลย
สาดหน่อย
<laughs>
ขยับไว้ก่อนแล้วมันก่อน
ขยำจ้า เราต้องสะอาดก่อนนะครับไม่นั้น ไม่ถูกสุขอนามัย
มา
อีกไหม
นิดหน่อยก็ได้
โอเค ไม่ เริ่มหิวแล้ว <laughs> เริ่มหิวแล้ว
อ่ะก็ประมาณนี้แหละ
ก็ประมาณนี้เราก็หมักเอาไว้ในตู้เย็นหรือว่าข้างนอกก็ได้แล้วแต่
ประมาณ5 ถึง 10 นาทีแล้วแต่คนชอบ
ใช่
ค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะไปทอดกันเลยค่ะ
เอาไปกัน
คุณไปช่วย
เรามาเทน้ำมันกันก่อนเลยละกัน เปิดเตายังอ่ะ
ฮะ
เปิดเตายัง
ยัง
ยังเหรอ
เอาต้องเริ่มจากไฟอ่อน
ไม่ออก
ก็ผสมกันไปเลย
ใช่ มันก็อันเดียวกันนะ พอไหมพอเอาอีก
อ๋อ ใช่หรอ ทอดใช้มือ เว้ย
รอให้ร้อนก่อน
แล้วก็รอกระทะร้อน จริงๆมันต้องรอกระทะร้อนนะค่อยใส่น้ำมัน
ใช่ไม่นั้นอะถ้าเราใส่ไปเลยอะมันจะอม
ถูก แล้วก็จะทอดด้วยไฟอ่อนไม่งั้นอ่ะ ไก่มันจะไหม้
A few moments later.
ถามสิ
จะถามอะไรดีอ่ะ เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เออ
คิดว่า ใครเป็นคู่แข่งเราละกัน
คู่แข่งเหรอมีสองคน กระบี่กับ อะไรสักอย่างเนี่ยที่มาใหม่ที่แบบว่าได้รางวัลเยอะสุดคนนั้นแหละ
อืมคนนั้นเหรอ
ตัวเต็ง
อืม
มามืด
ฉันให้เธอเต็งนะ
เจอคำถามไปก็ตุ๊บอ่ะ
ก็ฝึกทุกวันฝึกตอบทุกวัน
ก่อนขาด present หน้าสอบหน้าห้องใช่ปะ เออก็อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอยู่อย่างเงี้ยเลย
มันต้องฝึก
ฝึกไปแล้วทำงาน
อันนี้เลยให้ถามเลยถ้าคุณเจอคนประสาทแดกคุณจะทำยังไงครับ
โลกของมึง
<laughs> ก็ถูก ก็เรื่องของมึง
ก็ ก็ตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อม
ถูก
เป็นคนตรงๆอืม ร้อนกี่โมง
มา เราต้องรอปะ
รอก่อน
นี่ป้าแบบหนึ่ง
เออ
คือกลัวแหละ
ไม่ร้อน
อ่ะอีกนิดนึง
เท่ากับ
อีกสักนาทีสองนาทีแล้วกัน
2,000 years later.
กินได้ไหมอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่า
ตรงนี้กินได้
แต่EP ที่แล้วคือแบบว่าเค้กไหมนะ ไม่แบบว่าแข็งโป๊กเลยอะ
<laughs>
ปีนี้เอ๊ะ EP นี้รอดลุ้นเอาว่ารอดหรือร่วง
ต้องรอดแหละ
ใช่ไหม
คือกินได้นะจากจืดแล้วก็เค็มให้เลือก
อมน้ำมัน
คือจะลองกี่โมงอ่ะ
มันดูมีวิธีดูนะได้ที่แบบว่า ตักแล้วแบบอันเนี้ยคือยังไม่ร้อน
ใช่
มันต้องหนืดหนืดมันเพราะมันเลยจะร้อน
ตอนนี้ก็คือเราได้แล้วอ่ะเอาลงมานะ
ใช่ ปรับไฟอ่อน ใช้ไฟประมาณ เท่าไหร่ดี
150แล้วกัน
ฮะ
150อ่ะ
เอาประมาณนี้ ใส่ใส่ใส่
ขอนี้
เทใส่ไปเลยได้ปะ
ฟู
อ่าสวยงาม เหมือนแม่ทำอาหารให้ลูกกินของจริง
ใครเป็นแม่ฉัน เป็นพ่อได้ไหม
ต้มมัม
ตัวมันเหมือนหน้าพ่ออะ
อ๋อ
ไม่ต้องเหลือแล้วนะ
ฮะ
มันจะไม่สุก
อืม ไม่ได้หรอกนะ
พี่เนี่ยจะได้กินแล้วนะ
สุกไหม
โอ้ย ว้าย รู้หน่อยเจ็บไหม
ไม่จ้า
โดนหนูไหม
ไม่โดน
มีคีบไหม
เออเนาะ
ทั้งหลาย
นี่ อันนี้
พี่น้ำแข็งเหรอ
ปัญญาก็มีนะ
แป๊บหนึ่ง
สุดท้ายคือกูมาหาที่
โอ้
ทีนี้ก็พิธีกรสองคนก็ได้
อันนี้ก็ละลายเลย
เป็นฟิวคนจีน
ได้ไงข้างใน
คนจีนไหมใช้ตะเกียบทอด
อ่า ใช่
ไม่ถูกปะ
อย่าเลย
ผมชอบสุด ตะเกียบกูคงละลายหมดเลย
พี่คายยังคงกลับค่ะแต่มันติดกระทะ
พริกพริก
เอาของผิดของเขาไม่ทำไม
ไม่แบบติ๊กดูติ๊กดู
อ่ะก็พลิกได้แหละสีสวยแล้วเมื่อกี้เปิดมา
ใช่
ขอแบบว่าอมเหลืองนะไม่เอาน้ำตาล
ไม่เอาไหม ยังยัง
อมน้ำมันไหม
ไม่อมไม่อม
แต่ทำไมมันไม่ฟูเหมือนที่เคยดูมา
ก็จริง
แบบว่าใส่มาแล้วฟู
เขาใช้เตาแก๊สหรือเปล่า เรามาใช้เตาไฟฟ้า
คือ อาจจะเป็นไม่ได้ ตัดไปตอนเสร็จทอดเสร็จครึ่งหนึ่งเลยปะ เริ่มมาละ น้ำมันละ ว้าว น่าจะได้กินแหละ แต่สุกไหม
อีกเรื่อง
เออ
ไม่ปะ
ฮะ
สีเหมือนไม่เลยอะ
ไม่ไหม้จ้า
แต่ไม่สุก
เออเนาะ มันไม่สุกมากเลยอะ แบบ หั่นมาโอ้โหแดง
ไม่มีเรียบร้อย เลือดฉ่ำ
ใช่ บอกเขาว่าเป็นสีของซอส
ใช่ อะไรนะซอสเราทำจากเลือดไก่ชั้นดี
สดสดใหม่ๆ สดจริง
สดเกิน เนี่ยพอเรากลับอ่ะ ไม่ฟูนะ
เออขัดใจมากเลยอย่าเปิดไฟแรงๆอะ ถ้าอยู่ที่บ้านนะเปิดสุดละ
ที่บ้านใช้เตาแก๊สปกปก
เออไฟแบบไฟแรงสุด ทอดที่ฟู่เลย น้ำมันอะ
แต่อยู่บ้านคือไม่กล้าทอดนะ กระเด็น
อันนี้เราอยู่ต่อหน้ากล้องไงต้องแบบโอ๊ยทำเป็น
ใช่
แต่ที่บ้านนะป่านนี้วิ่งละ
อยู่บ้านก็คือปุ๊บวิ่ง หรือไม่ก็แบบปล่อยแล้วเราก็น่าถืออะไรนะ ฝ่าหม้อ
เปล่า อย่างเงี้ย
ต้องไปไหม
เออต้อง18เสียงน้ำมันเริ่มมาละ
ใช่มันต้องอย่างนี้
หาอาวุธลับละ มีไหม ไม่มีอีกแถวนี้ มาแล้วมาละ
เออ เปิดประตู เปิดประตูเข้าไปเลย
เนี่ยสองคน
เหมือน EP นี้แกล้งตัวเองอะ
กะจะมาแบบว่าผู้เชี่ยวชาญทางด้านอาหารเปล่าไข่ขำ
ระหว่างปีนี้กับปีที่แล้วอะที่ฉันเห็นอะ ปีเนี้ยเธอดีกว่าปีที่แล้วนะ
แต่นิดนึง
ไม่นิดนึงดีเลย
นิดนึง ส่วนสูง
สูงขึ้น
แค่นั้น
สูงขึ้น เพราะปีที่แล้วว่ายังไงอะ ปีที่แล้วตัวเล็กแล้วมันดูจม
ใช่
มันดูจมแบบจมไปเลย
เออเพราะว่าปีที่แล้วมีแต่คนสูงๆอ่ะ
ใช่แต่ปีนี้ตัวเองสูงขึ้น แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือ จากที่ฉันมองอ่ะ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงการแต่งหน้าตัวเองใหม่
อืม
ปีแล้วแต่งหน้ามันเน้นยังไงอ่ะเน้นถมอ่ะ เน้นถม
ใช่
<laughs>
เตรียมวิ่งแล้วนะ
กลับก่อน
มาละ แล้วจะดูยังไงว่าสุกหรือไม่สุก
ก็เริ่มแล้ว
เจาะเข้าไปเจาะเข้าไป
เริ่มอะไร เริ่มน้ำตาลละ
มันเริ่มจะเปลี่ยนแล้ว
ก็ตามตลาดไงตามตลาดสีนี้แหละ
ไม่อยากกินตามตลาดอยากกินแบบในห้างแล้ว
ฮะ
อยากกินแบบในห้าง
สั่ง
อยากให้มันคือไม่เท่าไหร่
ดูได้แล้วจิ้มลงไปก็รู้แล้ว
ฮะ
ปกติเนื้อไก่มันจะจิ้มว่าเป็นยังไง ถ้ามันยังไม่สุก
อาจจะแบบว่าสุกแค่ รอบนอก
ข้างในแดงฉ่ำ
ตรงกระดูก
ก็ลองเอาออกมาผ่า
เขียงอยู่นู่น
ชิชชู่ เอานั้นแหละ ซับน้ำมันโอ้ my god ซับน้ำมัน โอ้ยเธอ
งง
ซับน้ำมันหรือไก่ ทิชชู่ ทิ้ง
ไม่แล้วกลับมาตั้งนานแล้ว
ไปลองเอานี่
ก็ทิ้งในห้องน้ำเดี๋ยวพักนี้
นี่ไก่
นี่อยู่ในสี
นี่สุกแล้วเห็นไหม
ถูกแล้ว
เห็นไหม ทอดแล้ว
อ่าสุกแล้ว
อาชิมครับ
ไม่มีรสชาติ
จืด
จืด
เพราะว่าน้ำหมักไม่เข้าไง
จริงเหรอ
จริงๆมันต้องทำแบบว่า เอาซ่อมอ่ะให้มันเป็นรู
อืมได้อะแต่โตคน อุ๊ยเนื้อไก่ดีนะแต่ไม่มีรสชาติเลย
ๆไม่ประเด็นคือกลับก่อน กลับก่อน
หรือว่ารสชาติอยู่ข้างนอก
เอออาจจะอยู่ที่หนัง
เออแค่นั้น
เราใส่ผงน้อยไปหรือเปล่า
คลุกผงไงตอนทอดเสร็จ
นี่ก็ข้างนอกกับเนื้อชาติแต่เนื้อด้านในอะจืดเลย
ใช่ ที่หลังต้องซื้อแบบว่าเนื้อไม่มีกระดูกอะ
ที่หลังเราต้องทำอะไรให้มันเค็มๆแล้วก็บอกเขาว่ากินกับข้าว
อ่ะให้ชิม นะ มีรสชาตินะตรงหนังอะ ถึงแม้มันจะเจือจางก็เถอะ
เดี๋ยวใช้ผงคลุกเอ๊ะโรย นี่ก่อนเห็นไหมไม่เห็น เห็นหน่อย ตอนนี้ก็ วางไม่กันเลย โอ้เนาะ
ไปได้ไหม
ไม่ถูกกับรีบอ่ะสักพันหนึ่งพอ
เราหิวอ่ะใช่ไหม
ปากมันไม่ตัดใจ
เดี๋ยวจะข้าวกันก่อน เดี๋ยวจะตั้ง
เอาใส่สีสุกพร้อมกันไหม
แล้วเขามาเอาจ้ะ ไม่ทำไมเหลือแค่นี้ล่ะ ไม่ได้เหมือนข้าวเจ้า
พวกเราก็เป็นเจ้าเหมือนกัน ก็ไม่อะไรครับ
มินิมอล ใส่สามถ้วยเลยเหรอ แค่นี้แหละพอละ
ค่อยตัดภาพกันนะครับที่เราทอดเสร็จแล้ว
ค่ะตอนนี้มาค่ะแล้วก็ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนเอ้ยเราจะมาชิมกันเลยนะ
กินได้หรือเปล่า
<laughs> ร่วงไหมแค่นั้น นะ
สุกนะ
ใช่
ไม่ฉันชอบสุกไหม
มา
เป็นไงจ๊ะ เธอคิดว่าไง
ก็ได้ รอบสองอ่ะทอดรอบสองอ่ะอร่อยกว่ารอบแรก เพราะว่ามันแบบว่าไง มันผ่านน้ำมันอ่ะมันแบบว่า ทอดรอบแรกมาแล้วเออ
อ่า แต่ว่า
ค่ะมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการแล้วนะคะ พี่ภูผามีอะไรจะฝากผลงานไหมคะ
ก็ฝากแค่จีแค่นี้ครับตาข้างล่างตรงนี้เลยแค่นี้
แค่นี้
แค่นี้ <laughs> ไม่ผลงานเราไม่อยากบอกอะไรเยอะก็ฝากแค่จีก็ไปตามเนี่ยกัน
อืม
ในจีก็พอ
สำหรับ EP นี้นะคะก็เอาไปสองนิ้วโป้งเลยค่ะ อันนี้
กินได้
ได้
แต่จืด
สองม่วงคือนี่หรือว่า
ส่วน อ่ะหน้ากล้องอย่างนี้แต่ข้างหลังนี้
<laughs>
ในใจแบบนี้แล้ว
ไม่แบบนี้หรือเปล่าหลังกล้องเบะปากอู้
ค่ะแล้วมาลุ้นกันนะคะว่า EP น่าจะเป็นใครฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง ของ เราแล้วก็รายการของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย